กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มีพอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยายฝันแม่นเนาะครับคุณยายซ่อน ซึ่งช่วงที่พอเที่ยงมาทายนี่ก็ปรากฏว่าเขาสองงวดสามงวดซ้อนครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ค่อยฝันเนาะครับท่านผู้ชมก็บ่ได้เดินทางมาพอดีพอดีมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาจะมาถามเบิ่งว่าคุณยายเพิ่นฝันบ่ เพื่อว่าจะได้ตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ เสี่ยงโชคกันเนาะครับผมเนาะได้เสี่ยงโชคกัน จังได๋เฮาก็ต้องไปฟังเบิ่งนำคุณยายสอนว่าคุณยายฝันหรือยังแต่ว่าได้ยินข่าวว่าฝันนั่นล่ะครับผมฝันนั่นล่ะ ไปครับท่านผู้ชมท่านไปครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเฮาไปฟังเบิ่งกับคุณยายสอนพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าจังไดก่องวดนึงหันว่าจังไดก่อซื้อรถคันนี้มาใหม่บ่นี่
ซื้อมาใหม่ ซื้อมาละย่ำคืนมานั่นข่อยสิขึ้นเทิงเฮือนข่อยเลยไปตบเพิ่น อีหลามาอยู่นำแม่มาค้ำมาคูนเด้อลูกเด้อ มาให้เลขแม่เด้อ ก็บ่ฝันเกี่ยวเด้ โอ้ยฝันอยู่แม่น่ะเทื่องลืม ฝันว่าได้นับแต่เงินอยู่เบิดคืน
โอ
เอาตั้ง้แต่เงิน นี่ หากมีแต่แบ่งห้าร้อยได้เงินนั่น
มันก็ฝันดีปานนั้นตัว
โอ้ยเพิ่นว่ากูซื้อรถคันนี้มากูฝันดีอยู่ได้เพิ่นว่า
เอาบ่ล่ะบัดนี้ทะเบียนมัน
บ่ได้ซื้อมันออกเต็มเต็มเลย
ทะเบียนมันอีหยังก่อคุณยาย
ถามอัน
ศูนย์เก้าหก โอ
เออ้
ยเต็มเต็มเลยครับท่านผู้ชมเสียดายแห้ง
บานี้ บอยมันหยังกูฝันว่าได้เอาแต่เงินอยู่เบิดคืนมีแต่แบ่งหาร้อยแม่ยะพ่อใหญ่นั่นเรามาให้กู อ่ะบ่มีแนวให้ดอกมีแต่เงินนี่ล่ะให้เนาะโอ้ยเงินข่อยก็เอาแหละพ่อใหญ่ ข่อยละจับแต่แบ่งหาร้อยอยู่เบิดคืนข่อยหูเมื่อขึ้นโอ้ยบ่แม่นเว้ยกูฝันข่อยว่า
โอ
บัดนี้ข่อยว่าโอ้ยรถคันนี้คูณกูอยู่ตัวฝันว่าได้แต่เงิน
้ ซื้อมาใหม่ๆได้บ่ยาย
มาในมือนั่นเลยล่ะ
ก็มาฝันในงวดที่ผ่านมาเลย
ฝัน อืม
โอ
บัด้นี้เลขก็มาออกข่อยก็บ่ซื้อ
บ่เอาจักบาท
บ่บ่ซื้อจักบาท
โอ้มาขับมาคู่ดีๆตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เต็มเต็มเลยได้
ศูนย์เก้าหกว่าสัมบริกลับได้ยังตรงเป๊ะเลย
บ่บ่ตรงเต็มอัญญะเลยยังวะ
เอางวดนี้ว่าสู้
เขา
เอฟ ซี ฟังเนี่ยคุณยายฝันว่าจังไหนแน่งวดนี้
โอ้ยฝันว่าได้พูนไปขี่รถอยู่กรุงเทพพุ่นรถลูกสาว เขาพาขึ้นขี่ล้ออยู่กรุงเทพนั่นพาเสียบโค้งอยู่กรุงเทพพุ่น
ขี่ เสียบโค้ง
จนในห้องว่า โอ้ยอีหลาจะพาแม่เสียบหลายแม่ย่านแม่สิวิ่งได้บ่บ่นี่ล่ะมันจังม่วนมาพุ่นน่ะขี่เลาะอยู่บนคืนบนวันรถอีขีดนั่นหูเมื่อคืนโอ้ย
กับกับกับลูกสาวเป็นแม่บอยเป็นคนขับ
กูฝัน เอออีขีดแล้วมันเป็นคนขับ กับ ถามเขาที่บันเลขที่เขาเท่าไรทะเบียนเท่าไรเขาจื้อไว้นะบัวแล้วเขียนไว้อยู่ไร
อ๋อ
เพราะมันสิไปจื่อได้
คุณยายบ่ฮู้จักว่าทะเบียนรถเพิ่นเป็นตัวใด
บ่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 จักบ้านเลขที่ลูกก็ยังบ่จัก
อ๋อ บ้านเลขที่ก็บ่จัก
บ่ฮู้ ไปอยู่นำเขาเป็น
แต่ว่าแต่ว่าฝันว่าแต่ว่าได้ขี่เลาะ
ฝันขี่เลาะกรุงเทพยังว่า
เสียบผ้าเสียบโค้งซ้ายเสียบโค้งขวาอยู่หั่น
โอ้ยเสียบจนห้องพุ่นแล้วย่าน รถคันของลูกเขยนั่น คันบักใหญ่ของมัน
มันมันเป็นรถรถรถเก๋งบ่ยาย
รถกระบะ
โอ้รถกระบะ
มันหาคันใหญ่
โอ้แบบยกสูง
แม่น
อืม โอ้ยฟอร์ดเล่นเจอมันก็คันใหญ่แหละเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อ้าวข่อยจนว่าอีหยังล่ะคือฝันอันไปเกี่ยวรถบักแนวบ่เคยฝันเกี่ยวรถมันจักเทื่อได้
อืม
ก็บ่เคยฝันอันพี่รถตัวมันขายแล้วนั่นฝันอยู่อืม คันดำนั่นเขาขายแล้วตัวนั้น ก็พาแม่ขี่เลาะกรุงเทพอยู่จั่งซั้น
อ๋อ
ข่อยก็ว่า
ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ละวันสา
โอ้ย หากบ่ลงจากรถหากขี่อยู่บ่หากขี่เลาะหากบ่ได้ลงขี่อยู่จั่งซั้น
โอ้หันบ่ลงจากรถเลย
<laughs> ข่อยจนว่าโอ้ยกูวิ่งกูวิ่งแหละเช้าๆกลับบ้านลูกกลับบ้านข่อยว่าก็กลับบ้านมาโอ้ยข่อยบ่ไปนำเจ้าดอกบัดนี้ข่อยเมื่อยแล้วจะพาข่อยไปเสียบโค้งโอ้ยมันก็ม่วนตัวละแม่เพิ่นว่า
<laughs> ลูกสาวว่า
เออม่วนได้แม่เพิ่นว่าโอ้ยม่วนซะติเจ้าข่อยว่าข่อยบ่ไปนำเจ้าอีกดอกข่อยว่า ในในฝันข่อยนั่นข่อยก็เลย
อ๋อ
ข่อยก็เลยหูเมื่อบัดนี้
ครับ
อืม วังวังข่อยข่อยเทิงล่างเทิงบนได้วังหัน นี่ อันงวดวังหันข่อย
เป็นยังไงว่าทั้งหลังทั้งบนเอาคุณยายบอกให้ฟังอีกก่อนเนี่ยก่อนสิไปไปเบิ่งทะเบียนรถคันคุณยายฝันเห็น
เอา อันเทิงล่างเทิงบนงวดวังหันบ่ข่อยฝันอันอยู่ โตศูนย์สองนั่น
ศูนย์สองนั่นบ่
เออข่อยฝันอยู่ได้
ได้มาแต่ใส่
ข่อยฝันว่าพ่อใหญ่อุทิศนี่ตาย ก็แม่นตะล่ะ
เป็นยังไงที่สิว่าศูนย์สองตายนี่ตายเป็นศูนย์แม่นอยู่เป็นอย่างที่สิว่านี่
จัก ก็ตายข่อยก็ว่าตายเป็นศูนย์ตัวเนาะ
อืม
อันมึงตายโลดข่อยว่ามึงตายกูก็สิเอาใหม่ผัวข่อยว่าจั่งซี้
อ๋อ
<laughs> บัดข่อยก็เมื่อคืนโอ้ยบ่ตายตัวนอนอยู่นี่ข่อยว่า
<laughs> ยังนอนคงยงอยู่วันซะ
เออข่อยว่าโอ้ยเลขสิมีศูนย์คักๆข่อยว่า
อืม
บัดนี้อีอ้วนเพิ่นเลยแม่ เลขศูนย์สองมันบ่ทันออกจักเทื่อได้แม่เพิ่นว่าอีอ้วน
อื
ข่อยก็บ่สนใจกับมันก็ออกอีหลี
ม บ่แต่สิรถคันใหม่มานี่ก็น่าสิซื้อทะเบียนรถเพิ่นไว้แน่เนาะเพิ่นพา
บ่ได้ซื้อ
พาไปหาอยากหากินได้ครับท่านผู้ชม
น้าบัวข่อยเว้าเลาฟังอยู่ได้เลาบ่ซื้อ
อืม
เว้าอยู่ไสเพิ่นว่านั่งเว้านำกันอยู่ยังว่าบ่ได้เว้า
อืม
ข่อยก็บอกว่าน้าบัวข่อยซื้อรถใหม่ได้เลขท้ายมันเท่าไหร่ซื้อเอาเด้อมันสิออกคันนี้ล่ะข่อยก็ว่า
ครับ
ถ้าบ่มาคูณมันบ่ตกมาฮอดข่อยดอกข่อยว่า
ออกอีหลี
ออกอีหลี
ศูนย์เก้าหกครับท่านผู้ชม
เออตรงเปี้ยเลยยังว่า
อืม
ว่าแม่ใหญ่แล้วว่าตรงเปี้ยก็ช่างเถาะบ่ซื้อแล้วว่าแม่ใหญ่รุ่น
แสดงว่าเขามาคำมาคูนดีๆเนาะ
เออ
เขามาคำมาคูนมางวดแรกบอกว่าให้ได้โชคได้ลาภก็ได้อีหลีครับท่านผู้ชม
มาค้ำมาคูนข่อยอีหลีแหล้วรถคันนี้ <coughs> โอ๊ย
แต่ว่าคือว่าล่ะคุณยายเพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยเล่นปานใดครั่บท่านผู้ชมบ่ค่อยเล่น
บ คนบ่ค่อยเล่นเลข
เอาวันนี้สิไปถามได้บัดนี้ตัวไหนก็เหนือทะเบียนรถตัวหยังเอาเว้าเบิ่ง
บ่ค่อยซื้อ เด้นำน้าบัวนั่นเลาเขียนพู้น
ห้าสี่ห้าแปดบ้านเลขที่เพิ่นนี่ห้าแปดแปดแต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นมันก็บ่น่าจะเกี่ยวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฝันว่าได้ขี่รถจนบ่ได้ลงเลาะเลาะเหินไปหาผ้าไปเสียบโค้งอยู่ว่าซั่นก็แสดงว่ามันก็ต้องเป็นทะเบียนรถเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ทะเบียนรถเพิ่นกะสี่ห้าแปดห้าบ่สี่ห้าแปดห้าครับท่านผู้ชมสี่ห้าแปดห้านี่ครับเป็นทะเบียนรถที่คุณยายสอนเพิ่นได้ฝันว่าได้ขี่เลาะเล่นในกรุงเทพกับลูกสาวกับลูกเขยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งคุณยายสอนนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นยอมรับว่าฝันแม่นอยู่ครับยังที่ช่วงที่พอเที่ยงมาขอความฝันคุณยายสอนงวดนั้นก็เลขงวดนั้นออกห้าแปดเนาะยายเนาะ
แม่น
ที่ยายบอกกันเนาะ
แม่น
ก็ออกห้าแปดดีๆตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมมันจะวนกลับมาอีกบ่
ตอนตอนข้อยฝันว่าปลิงจับขาข้อยนั่น
แม่นฝันว่าปิงจับขา
มันก็ออกตั่วล่ะ
อืมหรือสิวนมากคือเก่าบ่ครับสี่ห้าแปดห้าถ้าตัดสามตัวก็น่าจะเป็นห้าแปดห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นบ้านเลขที่เพิ่นว่าสั่นห้าสามแปดทับหนึ่งห้าแปดเพิ่นว่าโอ้บ้านเลขที่มันก็ยังบ่น่าจะเกี่ยวดอกครับมันก็จะน่าจะเป็นทะเบียนรถนี่ล่ะห้าแปดห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาฝันว่าได้ขี่อยู่เบิดคืนวันซะคุณยาย
ฮ้วย ขี่เบิดคืนยังว่า ขี่แต่รถอยู่จั่งซั้นบ่ได้ลงจักเทื่อ
อืม
ขับก็ขับไวโพโล จนร้องแม่ก็ได้ <laughs> ซาวซาว
พอเที่ยงก็บ่สามารถที่พาไปทายได้เนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
บ่แหล้วอยู่กรุงเทพพู้นรถคันน่ะ
ลูกรถของลูกสาวเพิ่นอยู่กรุงเทพครับท่านผู้ชมเพิ่นหาอยากหากินอยู่พุ่นเพิ่นบ่บ่ค่อยได้อยู่อุบลดอกเพิ่นเป็นคนกรุงเทพ
อืม อืม
เนาะทำมาหากินอยู่พุ่นครับเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปขี่รถ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปหาขอเนาะ
<laughs> ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็จะมีสี่ห้าแปดห้าเป็นทะเบียนรถของเพิ่นเนาะ
ข้อยยังว่าไปหว่าง ไปหว่างเถียงแม่ใหญ่ดอน
สี่ห้าแปดห้าครับผมพอเทียบกับบ้านเลขที่นี่ท่านได้ชื่นชอบก็ลองพิจารณาเองเนาะครับเนาะก็คือห้าสามแปดโอ้ยผู้เขียนก็ได้จะเป็นเขียนจนเอออาบอกผู้น่ะห้าห้าแปดกับอ่านจะเป็นห้าสามแปดโอ้ยจะเป็นเขียนขี้ลายแห้งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสี่ห้าแปดห้าบ้านเลขที่ห้าห้าแปดทับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับผมเอามิแต่ห้าสิบแปด
ค่อยย่างไป <laughs> บ่แม่นสิออกตัวนั้นบ่
แปดสิบห้าแต่บัดนี้เอาโมเมนต์สิออกแปดห้าห้าแปดที่ดีบ่ท่านผู้ชม เฮ้
โดนอะไรมันฟ้ามานี่เนาะ
บ้านเลขที่ก็ห้าห้าแปดทับห้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดทะเบียนรถก็สี่ห้าแปดห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาไปลองพิจารณาเบิ่งเอาเองคุณยายซ่อนมันก็ฝันแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม สองงวดสามงวดที่พระเที่ยงมาทายถ้ำก็ปรากฏว่าเขาอีหลีครับอย่างงวดที่ผ่านมานี่
โอ้ยไล่มาตั้งแต่ศูนย์สามพุ่นแล้ว
งวดที่ผ่านมานี่ก็ทั้งล่างทั้งบนเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
โอ้ยสู่ดีมาขอแต่งวดก่อนยังไข่เนาะเอารถมาใหม่ๆเนาะ
โอ้ยมาขอตอนมาว่าเอาตอนอันข่อยซื้อมาใหม่ๆนั่น
โอ้ยศูนย์เก้าหก
ข่อยย่านบ่ถือแต่เสาหัวอยู่
โอ้ ยใหญ่มาถึงแต่เสาหัวว่าสัน
อีหลีแล้วมันตรงโพโล
ได้วะ
ก็ยังว่าไปตบเบิ่งมามาอยู่นำแม่มาค้ำมาคูนเด้อลูกเด้อให้โชคให้ลาภแม่เด้อแม่ขอโชคขอลาภ หลุดนอนมาหั่นละฝันว่าได้นับตั้งแต่เงิน
<laughs> มันก็เป็นการโชคดีอยู่แล้วฝันแนวนั้น
เจ้าของเราสิเป็นผู้ชายบ่จักผู้เฒ่าได้
อืม
บ่มีหยังมาให้แล้วเพิ่นว่ามีตั้งแต่เงินนี่สิให้เพิ่นว่าหังมีแต่แบ่งห้าร้อยยังว่ากำเอากำเอาอยู่เบิดคืน
อ่างวดนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
พ่อใหญ่อันนั้นเราคนสูงๆได้นี่เจ้าของรถนี่ เจ้าของรถคันนี้เราคนชี้สูงๆแต่ว่าเราคน บ่บ่อ้วนได้ เราคนพอดี กับบ่ดำกับบ่ขาว นี่เจ้าของรถคัน
อืม
ขวางนี่ข้อยคิดว่าได้ เราสูงกว่าน่ะเทื่องน้อยหนึ่งเออรูปร่างเราก็ซ้ำเจ้านั่นล่ะ
ครับผม
เราเอาเงินมาให้ข่อย
ครับ
บ่มีหยังมาให้ดอกมาอยู่นำก็ได้มีแต่เงินนี่ล่ะสิให้หังมีแต่แบ่งห้าร้อยเอาอยู่บ่เอาข่อยก็ว่า
อื ม แต่รถแน่นี่มันก็รถเป็นส่งของผู้เฒ่าอยู่แล้วเนาะคุณยายเนาะ
เออ ข่อยก็เอาแต่เงินอยู่วัดคืนหูเมื่อคืนว่าบ่แม่นกูฝันกูโลดีใจนั่นเขาว่าสนุกนับเงินเพิ่นว่า
รถ
<laughs> ตื่นเช้ามามาแกะให้บอยฟังอยู่
อ่าครับพอเที่ยงกันสรุปให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่
บอยบอยมึงฝันบ่บ่หั่นนะ อันกูฝันได้กูฝันว่าได้นับแต่เงิน
คุณยายซ่อนฝันว่าได้ขี่รถขี่รถของลูกเขยลูกสาวครับอยู่กรุงเทพกับทะเบียนกับสี่ห้าแปดห้า สี่ห้าแปดห้าส่วนบ้านเลขที่เพิ่นกะ ห้าร้อยห้าสิบแปดเอ้าเป็นหยังคือบ่โฟกัสบ่เนาะ
ฝันเขาบ่ได้ลงไปฟัง
อืมครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณคุณคุณยายซ่อนนะครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเล็กๆไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชม
ค่อยไล่มาเบิ่งดูหลายหวดอยู่
สี่ห้าแปดห้า
เบิ่งแต่ศูนย์สามมา
แล้วก็ห้าห้าแปด ทับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมีแต่ห้าสิบแปดกับแปดสิบห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมพอเที่ยงมาติดตามใหม่แค่เป็นแนวทางใครมากกระจัดคัดใครเบิ่งความสนุกสนาน
ไล่มาเลย มื้อนั้นก็ก็ค่อยสิฝันบ่ค่อยนั่งค่อยนั่งสมาธิประมาณสิบนาที
คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามันกันสู่ทุกคนเด้อครับ
ค่อยเลย